อันนี้เขาอ้างว่า อาการข้างเคียงจากวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยที่พบบ่อยที่สุดเลย ก็คืออาการอัมพาตนั่นเองนี่คือรวมเลยนะ คือ เรียกว่า เรื่องเกี่ยวกับระบบประสาททั้งหมดเลยนะรวมเป็นอัมพาตเลยเขาบอกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยอาการที่เขามีการร้องเรียนมากที่สุดก็คือ เป็นอาการอัมพาตเลยนะอย่างปีที่แล้วเราก็มีเหมือนกันนะที่ได้ข่าวว่าคนฉีด ซิโนแวคนะฮะก็เป็นเหมือนฉีดไปแล้วก็มีอาการเหมือนเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ก็มีเหมือนกันแต่ใช่เป็นสาเหตุจากวัคซีนหรือเปล่านี่ก็ยังไม่มีการออกมายืนยันนะซึ่งในยูเครนเนี่ยเขาก็อ้างคล้ายๆกันเขาบอกว่า อาการข้างเคียงของวัคซีนที่พบบ่อยที่สุดได้แก่อาการอัมพาตนะครับทั้งจากโรคไขสันหลังอักเสบ กล้ามเนื้ออัมพาตเฉียบพลันนะและอาการแขนขาอ่อนแรงเฉียบพลันเลยนะแล้วเขาก็อ้างอีกว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขามีการตั้ง หน่วยงานขึ้นมาเพื่อจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ป่วยอัมพาตจากวัคซีนปีละหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะคือแบบตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเป็นอัมพาตแล้วจ่ายเงิน โดยเฉพาะเลยคือมันเขาอ้างว่ามันมากขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าข่าวเนี้ย เขามีแชร์กันที่ยูเครนเมื่อปีที่แล้วนะเหตุผลที่มันดังขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นนะที่ยูเครนเขาไปพบผู้หญิงคนหนึ่งนะที่อยู่ใน กรุงเคียฟของประเทศเขานะ เขาไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วเขาเป็นอัมพาตนะก็เลยมีการ ตีข่าวใหญ่เลยนะว่าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยอันตรายนะคนเป็นอัมพาตกันนะครับซึ่งพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะฮะเขามีปัญหาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับขาอยู่แล้วเดี๋ยวระบบประสาทที่ขาเขาเขามีปัญหาอยู่แล้วนะ จึงไม่อาจรู้ได้ว่าอาการที่มัน มากขึ้นเนี่ยแล้วเป็นเด่นชัดหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นเพราะวัคซีนหรือว่าอาการ เส้นประสาทที่ขาเขามันมีอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็คือต้องยังสรุปไม่ได้ว่า มันเกิดจากวัคซีนครับส่วนอีกอันนึงที่เขาอ้างเป็นหน่วยงานของสหรัฐเนี่ยก็คือเป็นหน่วยงานที่มีอยู่จริงนะชื่อว่า เขาเรียกเป็นโครงการครับโครงการชดเชยการบาดเจ็บจากวัคซีนแห่งชาติสหรัฐหรือตัวย่อคือ วี ไอ ซี พี นั่นเองฮะ อ่าอันนี้เป็นโครงการที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ จุดประสงค์คือเยียวยาผู้มีการข้างเคียงจากวัคซีนโดยเฉพาะเลยนะฮะ อืม ก็มีอยู่จริงนะก็คือ แต่ว่ามันเป็นเหตุผลว่าเป็นการยืนยันว่าวัคซีนเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่า ก็ต้องไปดูสถิตินะฮะเขาบอกพบว่าไปดูกราฟอันแรกเลยดีกว่าครับ อันนี้จะมีการแยกชนิดของ กราฟถัดไปนะฮะนี่มีการแยกชนิดของ วัคซีนแต่ละชนิดและการที่จะจำนวนของการจ่ายตังค์ชดเชยให้กับคนที่เกิดอาการข้างเคียงนะอันนี้เป็นผลสรุปตั้งแต่ ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีนะครับ จากตารางนะเห็นอันบนสุดเลยนะครับ วัคซีนที่มีการจ่ายเงินให้กับคนที่มีการข้างเคียงเยอะที่สุดก็คือวัคซีน ไข้หวัดใหญ่นะฮะจ่ายเงินไป สองพันแปดร้อยสามสิบสาม ครั้งก็คือมีการดำเนินคดีก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีจะร้องเรียนแล้วได้เลยก็มีการไต่สวนกันในชั้นศาลดูว่าเหตุผลมันใช่ไหมฉีดแล้ว เป็นเพราะวัคซีนจริงหรือเปล่าเนี่ยก็พอตกลงแล้วพิสูจน์แล้วว่ามันมีความสัมพันธ์อาจจะจ่ายตังค์ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการจ่ายเงินเนี่ย เขาจ่ายให้เลยนะยังไม่อาจจะยังไม่พิสูจน์ว่ามันเป็นเหตุผล โดยสิ้นสุดว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาจ่ายให้ก่อนแต่บางทีเขาไปพิสูจน์ ไปภายหลังมีบ่อยครั้งเหมือนกันก็มันไม่พิสูจน์ว่าไม่เกี่ยววัคซีนเขาก็จ่ายเงินให้ก่อนเลยนะฮะ คือจ่ายไปเยอะที่สุดเลยในวัคซีนทั้งหมดก็คือไข้หวัดใหญ่ สองพันแปดร้อยสามสิบสาม ครั้งแต่ต้องต้องดูด้วยว่าในจำนวน สองพันแปดร้อยสามสิบสาม ครั้งเนี่ยมาจากการฉีดวัคซีนทั้งหมดกี่โดสนะฮะปรากฏว่า วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเขาฉีดกันไปนะในรอบ สิบเอ็ด ปีนะตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปดล้านสี่แสนโดสนะฮะ แต่มีคนมีการข้างเคียงจนถึงต้องจ่ายเงินชดเชยให้ใน สองพัน ครั้งนะเขาคิด ประเมินว่าหนึ่งล้านโดสเนี่ยมีคน ต้องมีการข้างเคียงจนต้องเสียรัฐบาลต้องจ่ายเงินช่วยเหลือเนี่ย หนึ่งจุดสาม ล้าน เคสเท่านั้นเองอ่ะ หนึ่งจุดเก้า ล้านเคสนะฮะอันอันขวาก็คือ ถือว่าหนึ่งล้านก็เจอแค่เกือบสองคนนะก็ถือว่าไม่ได้ถือว่าสูงนะรองลงมาก็เป็นวัคซีนรวมนะมีบาดทะยัก อ่า อ่าโรคคอตีบแล้วก็ไอกรนนะครับ อันนี้วัคซีนรวมนะฮะ จ่ายไปทั้งสิ้นหกร้อยหนึ่งเคสนะจากการฉีดทั้งหมดห้าร้อยล้านเคสนะก็คิดไป หนึ่ง หนึ่งล้านโดสก็จ่ายไป หนึ่งจุดสอง เคสนะก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะ รองลงมาก็มีอย่างไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ เอ นะวัคซีนโรคคิดนะในเด็กวัคซีน อีสุกอีใส วัคซีน เอช พี วี ป้องกัน มะเร็งมดลูกอะไรพวกนี้นะฮะก็ถือว่าถ้าไปดูตอน ตัวที่เฉลี่ยต่อล้านโดสเนี่ยส่วนใหญ่ก็ น้อยนะวัคซีนตับอักเสบ A และ B เนี่ยแค่ ศูนย์จุดสี่ เคสต่อล้านโดสเท่านั้นเองนะถือว่า ไม่เยอะนะฮะที่มาโดดหน่อยก็ลงมาข้างล่างที่ หนึ่งล้านเคสจ่ายไป สิบสาม จุดอ่าหนึ่งล้านโดสจ่ายไป สิบสามจุดหก เคสก็วัคซีนบาดทะยักนะฮะ ถือว่าโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยที่ว่ามีการจ่าย ชดเชยให้คนรับวัคซีนเยอะมากแต่ถ้าไปดูอันบนที่เป็นวัคซีนรวมที่มีบาดทะยัก อ่าไอคนคอตีบเนี่ย เหลือแค่ หนึ่งจุดสอง แปลว่าฉีดวัคซีนรวมเนี่ยโอกาสมีการข้างเคียงเนี่ยน้อยกว่าวัคซีนเดี่ยวๆนะ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ ก็อย่างวัคซีนรวมอย่าง หัดเยอรมัน ไข้หัดแล้วก็ คางทูมเนี่ย เอ็ม เอ็ม อาร์ เนี่ย มีอัตราการจ่ายเงินนะฮะหนึ่งล้านโดส หนึ่งจุดสอง ครั้งแต่ถ้าเป็น เอ่อเป็นหัดเยอรมันอย่างเดียวเนี่ย สองจุดสี่ เคส นะฮะ เออเป็นหัดอย่างเดียว เจ็ดจุดสี่ เคสเยอะกว่าอีกแต่พอเป็นวัคซีนรวมเนี่ยน้อยกว่าดังนั้นก็ถ้าตัดสินใจฉีดวัคซีนรวม ทั้งสะดวกแล้วก็อาการข้างเคียงดูจากถ้าดูจากเทียบอันนี้ก็ถือว่าน้อยกว่าด้วยนะถ้าเทียบทุกวัคซีนเลยในตารางนี้ก็ทั้งหมดฉีดไป สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านโดสนะ มีการจ่ายเงินให้กับคนที่มีการข้างเคียงทั้งสิ้น หนึ่ง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เคสนะคิดไป หนึ่งล้านโดสจ่ายเงินให้กับผู้มีอาการข้างเคียง หนึ่งจุดสอง เคสเท่านั้นเองนะก็ถือว่า ไม่เยอะนะฮะอ่ะมาดูอีกกราฟหนึ่งอีกถัดไปฮะอันนี้เขาเปรียบเทียบเป็นปีนะฮะว่าแต่ละปีเนี่ยทางทางการสหรัฐ อ่ามีแขกรับเชิญมาแล้วนะครับ <laughs> คุณโยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับคุณคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขออภัยด้วยนะครับมาช้าอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ วันนี้ติดขัดหลายเรื่องเลยนะครับ
<laughs>
ก
ครับ
็ ผมเข้ามาจริงๆก็มาฟังพี่ตั้มตั้งแต่ช่วงต้นนะครับแต่ว่าไม่อยากขัดจังหวะเพราะว่าเนื้อหากำลังเข้มข้นนะครับแต่ว่าอยากจะสอบถามนิดนึงว่าในตารางเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อืม
ตอนนี้นี่คือตารางที่เราพูดถึงบอกว่า
อืมอืม
ไข้หวัดใหญ่เนี่ย
วัคซีน
เยอะมากนะฮะซึ่งเราก็จะดูกันตรงที่ถ้าเกิดว่าดูแล้วเทียบไม่ค่อยได้เนี่ยก็ดูตรงที่ว่าจำนวน
อ่า
การจ่าย หารด้วยจำนวนวัคซีนซึ่งเขาหารออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะนั่น หนึ่งจุดเก้า
อืม
อ๋อซึ่งเท่ากับว่าจำนวนการจ่ายที่เยอะที่สุดนี่คือ
ล้านโดส
สิบสามจุดหก อันนี้ใช่ไหมฮะอันล่าง
อ่าอันล่างปัทยักษ์ครับ <laughs> กลายเป็นว่าฉีดตัวเดียวเนี่ยอาการข้างเคียงเยอะนะแต่พอเป็นวัคซีนรวมเนี่ยเหลือแค่อันบนนะฮะ หนึ่งจุดสอง เองก็เลยนี่ก็เป็นความรู้เหมือนกันนะ ซึ่งมันก็สะดวกส่วนนี้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็ฉีดวัคซีนรวมนะก็ประหยัดเวลาดี
อ่า ครับ
ครับ
อ่าคือจริงๆเรื่องของ ดังนั้นดังนั้นเนี่ยเรื่องของการที่แบบมีการชดเชยหรือไม่มีการชดเชยเนี่ยอย่างที่พี่ตั้มพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นนะชดเชยเนี่ยบางทีก็คือชดเชยไปก่อนด้วยไม่รู้ว่าตอนท้ายเนี่ยสุ่ดท้ายผลสรุปออกมาเป็นยังไงและไอ้ที่ชดเชยไปก่อนเนี่ย
ใช
ก็มีจำนวนที่ไม่เยอะอีกต่างหากเมื่อเทียบกับจำนวนฉีด
อืม
นะครับ
ใช่
ก็
อืม
ก็ถือว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลัง กังวล มันเราต้องเข้าใจเหมือนกับต้องเข้าใจภาพรวมของมันนะฮะว่าสิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่ว่าเนี่ยดูซิมีการชดเชยกันมากขนาดนี้ มีการชดเชยไปแล้วกี่เคสกี่เคสต้องไปดูด้วยว่าทั้งหมดมันฉีดไปเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไปดูด้วยว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
การชดเชยไปก่อนโดยที่จริงๆแล้วไม่เกี่ยววัคซีนเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่อีกนะจริงๆบ้านเราเนี่ยก็มีคล้ายๆกันใช่ไหมพี่ตั้มคือบางทีสปสช.เขาจะมีการชดเชยไปก่อนเหมือนกัน
ครับ อืมแบบช่วยผู้มีแบบเขาต้องรักษาตัวแล้วล่ะอะไรเงี้ยเราก็ต้องเออช่วยไปนะฮะ
ใช่ใช่ ครับซึ่งคำที่ทางแพทย์ใช้เนี่ยเราจะใช้คำว่าผลกระทบ ผลผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนเขาจะไม่ได้ใช้คำว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉีดวัคซีน
อ่า
อ่านะครับก็จะเป็น
เขายังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ดังนั้นการการจะแบบตัดสินไปเลยณวันที่เกิดเหตุเนี่ยอันนี้จะเป็นการด่วนสรุปไปนิดหนึ่งนะครับดังนั้นก็น่าสนใจฮะในตารางถัดไปนี่คือเป็นการรวมยอดเงินแหละฮะ
ครับ ใช่รวมยอดเงินว่า อ่ารัฐเขาจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะในการที่
ครับ
อ่าช่วยเหลือคนที่มีอาการ ข้างเคียงจากหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยปีแรก สองพันหก
ครับ
คือดูสรุปแล้วเนี่ยเยอะขึ้นทุกปีนะ
อืม
เออปีแรกหกอ่าหก
อืม
สองพันหกเนี่ยหกสิบแปดรายนะฮะ
ครับ
ปีต่อมาแปดสิบสองก็เป็นหลักร้อย นะฮะ ก็เพิ่มขึ้นทุกปีปีล่าสุดก็เยอะสุดปีสองพันยี่สิบแต่แต่ตอนนั้นอันนี้ยังไม่รวมวัคซีนโควิด
แปดสิบสอง ครับ อืม
สิบเก้า นะตอนนี้ยังไม่มีนะเจ็ดร้อยสามสิบสี่ถ้ามีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่คงอาจจะเยอะกว่านี้มากเลยนะฮะ
อืม
แต่ที่น่าสังเกตเนี่ยเขามีเฉลี่ยด้วยนะ
ครับ
เอเวอเรสต์ โหคนหนึ่งได้ไปประมาณเจ็ดแสนเลยนะ โอ้โห
อืม
เยอะเยอะถือว่าเยอะมากแต่นี่เขาผ่านการ
เจ็ด
ในชั้นศาลแล้วนะ ผู้พิจารณาแล้วว่าจะได้รับนะแต่หลังๆเนี่ย
อืม
เอ่อมีปีนได้ล้านเลยนะเฉลี่ยต่อเคสแต่บางปีนี่ก็หลังๆเนี่ยลดลงมีสามแสนสาม
อืม
สามแสนนะฮะล่าสุดนี้เหลือสองแสนนะ เฉลี่ยดูแล้วจำนวนเคสเยอะขึ้นแต่ว่าเหมือนค่าที่ช่วยเนี่ยจะลดลงนะ อืม
อา
สังเกตคือสามปีก่อนปีสองพันสิบแปด
ครับ
สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเนี่ย ยอดยอดที่ช่วยเหลือเนี่ยลดลงนะแม้จำนวนเคสจะเยอะขึ้นนะ
อืม
ทั้งหมดในอันนี้ประมาณสิบห้าปีนะฮะ
อืม
มีทั้งหมด ห้าพัน กว่าเคส สหรัฐใช้เงินไป
ครับ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าเกิดนับทั้งหมดเลยตั้งแต่โครงการนี้เริ่มมาปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดก็
อืม ครับ
สหรัฐใช้เงินไปแล้ว สี่จุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการช่วยเหลือ นะ
ครับ
ก็ถือว่า
ซึ่งก็เป็น เป็นส่วนของการให้ความมั่นใจไหมผมว่า ส่วนหนึ่งก็คือเป็น
ถ้ามองในการธุรกิจบางทีผมก็มองว่ากลัวว่าจะมีการฟ้องร้องกันอาจจะเงินอาจจะเยอะกว่านี้
ในเรื่องการให้ความมั่นใจ
ก็เลยเป็นการช่วยเหลือไปเลยนะโดยว่า
อืม
ใช่ไม่ใช่ถ้าเกิดมีปัญหาแล้วคิดว่ามันใกล้เคียงว่ามันอาจจะ จำเป็นต้องช่วยก็ต้องให้ไปก่อนนะ
ครับ
ครับ ในสไลด์ถัดไปเลยนะฮะอันนี้
ได้
เขามีการเปรียบเทียบด้วยนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลระหว่างปี สองพันหก ถึง สองพันสิบเก้า ก็ใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยนิดนึงนะ
ครับ
เขาบอกว่า สองพันหก ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยมีการฉีดวัคซีนให้ชาวอเมริกันไปทั้งหมด สี่พัน ล้านโดสนะครับมีการพิจารณาคดีชดเชยนะเงินจากการฉีดวัคซีน แปดพันห้าร้อยสิบหก คดี นี่คือคดีที่เข้าถึงชั้นศาลนะ แปดพัน คดีแต่ว่าชดเชยจริงเนี่ย คือ หกพันห้าสิบสี่
ครับ
ครั้ง
อืม
อ่า หกพันห้าสิบสี่ ครั้งนะเท่ากับว่าสหรัฐเนี่ยจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้มีการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนหนึ่งครั้งต่อ จำนวนวัคซีนหนึ่งล้านโดสประมาณนะฮะก็คือถือว่า
อืม
โอกาสที่จะ มีการข้างเคียงถึงขนาดชัดเจนต้องมีการใช้เอาเงินช่วยเหลือเนี่ย หนึ่งครั้งต่อล้านโดสเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะแล้วเขามีการ พบด้วยนะฮะในสไลด์ถัดไปนะฮะปรากฏว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของกรณีที่มีการชดเชยเนี่ยมีการยืนยัน
ครับ
ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันเป็นผลจากวัคซีนด้วยเพราะว่าเขามีการเหมือนว่าตกลง
อืม
ยอมความกันทั้งสองสองฝ่ายก่อนเหตุผลก็คือเพราะการดำเนินคดีมันต้องใช้เงินเยอะนะบางทีก็ไม่อยากจะยืดเยื้อก็เลย อ่ายุติไปเลยนะฮะก็เลยไม่สามารถสรุปได้ว่าการที่ช่วยเงินไปเนี่ย เหตุผลเนี่ยมันมาจากวัคซีนหรือเปล่าเนี่ยเกินครึ่งเลยนะฮะ ที่ไม่สามารถสรุปได้ว่ามันมาจากวัคซีน
ครับ อืม
นะแล้วสไลด์ถัดมานะอ่าอีกอันนึงก็มีการบอกด้วยว่า ในทั้งหมดเนี้ยเป็นการชดเชยเงินในกรณีที่เสียชีวิตด้วยนะ หนึ่งพันสามร้อย ครั้งนะ
อืม
ซึ่งเกินครึ่งก็มีการพิสูจน์ว่าการเสียชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนเหมือนกัน
ครับ
นะ
อืม
ก็ถึงได้ว่า อาจจะถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยสัดส่วนก็ยังน้อยอยู่มันอาจจะไม่ใช่บอกได้ว่า
ครับ
มาจากวัคซีนด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
ในสไลด์ถัดไปครับเขาบอกว่าในอันนี้เทียบของปี หกเดือนแรกนะประมาณเดือนกุมภานะถึงสิงหาของเดือนปีสองพันยี่สิบที่มีโควิดนั่นแหละเขาบอกว่าตอนนั้นมีการ
ครับ
จ่ายเงินชดเชยไปทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสองครั้งนะฮะ ในช่วงหกเดือนนั้น แต่มีแค่สองร้อยหนึ่งครั้งนะที่มีการระบุประเภทของวัคซีนที่ได้รับและอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะเขามีการแยกด้วยนะ อาการที่แจ้งมาเยอะที่สุดและมีการจ่ายเงินชดเชย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออาการที่เราเป็นกันทุกคนเนี่ยแหละคืออาการเจ็บที่บริเวณที่ฉีดยา
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
รองลงมาก็อาการแขนขาอ่อนเพลียเฉียบพลัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และไขสันหลังอักเสบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งไอ้ข่าวเนี้ยเขาอ้างว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่ รัฐบาลสหรัฐเนี่ยต้องเสียเงิน กรณีที่เยอะสุดก็คือเรื่องของการอัมพาตพอดูตัวเลขนี้มันชัดเจนมันไม่ใช่นะมันก็การเจ็บที่บริเวณที่ฉีดยานั่นเองนะดังนั้นก็ไม่ถูกต้องที่จะมาบอกว่า
อืม
มันอาการข้างเคียงที่พบบ่อยที่สุดคืออาการอัมพาตมันไม่จริง
ครับ
ก็
อืม
หักล้างไปนะ